ราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้น่าจะเป็นยังไงคะ
ก็น่าจะยังทรงๆอยู่นะครับจากที่เป็นเทรนด์ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่า ในคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเทขายทำกำไรนะครับเพราะว่าราคามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับคนก็มองว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วก็เลยขายออกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประกอบกับมีปัจจัยของทางด้านอิหร่านด้วยนะครับที่เปลี่ยนใจแล้วนะครับที่ยอมที่จะทำการเจรจากับ ทางด้านฝั่งชาติตะวันตกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ยังยืนกรานนะครับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะที่จะเปิดให้ให้การเจรจานะครับซึ่งก็มีวันที่ออกมาแน่นอนแล้วนะครับว่าเขาจะมีการเจรจากันเนี่ยภายในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ลดความกังวลของตลาดลงไปนะครับทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวลงมาในในคืนที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้นะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาในคืนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นไปตามคาดหวังดีกว่านะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขออกมาทั้งสหรัฐทั้งทางยุโรปเนี่ยออกมาดีกว่าคาดหมดเลย
อืม
ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยลงมาด้วยนะครับใน
ครับ
ค่ะ
คืนที่ผ่านมา
แล้วรอบสัปดาห์นี้จะมีปัจจัยอะไรที่จะต้องจับตาแล้วก็มีผลกระทบต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกบ้างคะ
ปัจจัยที่ต้องจับตาเลยนะครับก็คงจะเป็นการประชุมของของทางอิหร่านกับทางชาติตะวันตกนะครับเรื่องแรกว่าว่าเขาประชุมออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีความคืบหน้าหรือเปล่าหรือว่าจะไม่มีความคืบหน้าเหมือนที่ผ่านมาหลายๆครั้งนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งของอิตาลีนะครับที่ที่เขาจะมีการเลือกตั้งเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเข้ามากดดันตลาดทางด้านฝั่งฝั่งยุโรปนะครับแล้วก็ตัวเบรนท์ได้เพราะว่า มีโพลเขาออกมานะครับว่าประธานาธิบดีเก่าอดีตประธานาธิบดีนะครับเบอร์ลุสโคนีเนี่ยคะแนนเนี่ยเริ่มที่จะตีตื้นขึ้นมานะครับเพราะว่าเขามีการชูนโยบายที่จะเป็นลดตัว tax ค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้คะแนนของเขาเนี่ยตีกระตื้นขึ้นมาโดยส่วนมากเนี่ยตลาดก็เลยมองว่าถ้าสมมติว่าเขาเนี่ยได้กลับมารับตำแหน่งอีกครั้งนึงเนี่ยจะค่อนข้างกดดันเพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถแก้ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของเขาได้ถ้าเขากลับมาอีกเนี่ยตลาดก็มองว่าไม่น่าจะทำให้สภาพโดยรวมเนี่ยดูดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้จะ
ครับ
ค่ะ
ต้องคอยติดตามว่าผลคะแนนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดในประเทศยังไงบ้างครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ก็ถ้าราคาน้ำมันโลกปรับลดลงนะครับก็ราคาบ้านเราก็อาจจะปรับลดลงได้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อเช้าราคาที่บ้านเราเพิ่งปรับเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าราคาตัวเบนซินที่สิงคโปร์เนี่ยในคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยทีเดียวก็ทำให้ค่าการตลาดเนี่ยปรับลดลงอยู่ในระดับที่ต้องอาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นได้อีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็คือค่าการตลาดตอนนี้อาจจะส่งสัญญาณว่าในเร็วนี้โอกาสที่ราคาน้ำมันจะขึ้นยังมีอีกใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้ครับใช่แล้วครับ
มีความเป็นไปได้ส่วนกรอบราคาน้ำมันในรอบสัปดาห์นี้ไทยออยล์มองทั้งสองตัวยังไงบ้างคะ
ไทยออยล์ยังมองว่าตัวเวสเท็กซัสนะครับอยู่ที่ เก้าสิบสองถึงหนึ่งร้อย เหรียญนะครับในขณะที่ตัวเบรนท์เนี่ยเราก็ยังมองอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับคงไม่ ไม่สูงไปกว่านี้เพราะว่ามันมีปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างมากเข้ามานะครับ
ครับ
ค่ะส่วนเป้าราคาน้ำมันประจำปีก็ยังคงไว้อยู่ในกรอบเดิมไหมคะ
ใช่ครับยังมองที่กรอบเดิมครับประมาณหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยสิบครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็น้ำมันบ้านเราขึ้นกันมาแล้ว แต่ว่าดูจากค่าการตลาดแล้วก็สัญญาณการขึ้นของน้ำมันในตลาดสิงคโปร์แล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะเห็นโอกาสที่ราคาน้ำมันในบ้านเรานั้นจะปรับขึ้นด้วย ในขณะที่ตลาดโลกเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีการย่อตัวลงของน้ำมัน ก็ต้องจับตาดูว่าหลังจากนี้จะมีแรงซื้อดันให้ราคาขึ้นมาหรือเปล่า
ครับ
นะเมื่อวานได้เติมน้ำมันหรือเปล่า
ไม่ได้เติม
โอ้พลาดไปหนึ่งดอก
จอดรถไว้ที่ออฟฟิศ
อ๋อนะคะ ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยววันนี้ <laughs> ไปเติมก็
วันนี้ไปเติมก็ขึ้นมาแล้ว
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรก็เติมก่อนเผื่อในอนาคตขึ้นอีก
เออนะ
นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันต่อครับ